รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการว้าวแหวนกันอีกแล้วนะคะทุกวันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่า คนเราเนี่ยห่างไกลจากธรรมชาติมากขึ้นทุกวันทำให้เราเนี่ยโหยหาอยากจะใกล้ชิดธรรมชาติ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้รายการว้าวแหวนของเราก็จะพาคุณผู้ชมนะคะมาที่ร้านคาเฟ่ใจกลางเมืองในย่านสาทรนี่เอง ที่มีความใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆ และที่สำคัญนะที่นี่เนี่ยมีคอนเซปต์ที่ดีมากๆค่ะ เพราะว่ากาแฟของที่นี่เป็นกาแฟรักผืนป่าและกาแฟออร์แกนิกนะคะ และไม่ใช่แค่นั้นค่ะ ใครที่ชอบงานคราฟต์อย่างแหวนเนี่ยจะต้องกรี๊ดกับที่นี่มากๆเลยนะคะ เพราะที่นี่นะคะมีช็อป Raya Curated Collection ซึ่งเป็นร้านที่รวบรวมเอาผลงานที่เป็นงานฝีมือจากชาวบ้านนะคะ เอามาดัดแปลงให้ดูแล้วมีความเก๋ไก๋ทันสมัย รับรองว่าถูกใจคองานคราฟต์แน่นอน จะว้าวขนาดไหนตามแหวนเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้เจอกันแล้วนะคะ คุณดาวนะคะ วิชดาศรีตะกลิน Design Director Raya Curated Collection นะคะ คือหลาย ๆ คนได้เห็นชื่อ รายาวดี รายา Heritage แล้วตอนนี้ก็มี Raya Curated Collection เนี่ย
ค่ะ
ไม่ทราบว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันยังไง อยากจะให้เล่าถึงที่มาของ
ค่ะ
Raya Curated Collection สักเล็กน้อยได้ไหมคะ
โอเค ก็คืออย่างที่คุณแหวนบอกนะคะ ก็คือ Raya Curated Collection เนี่ยก็คือเป็น แบรนด์ที่อยู่ในเครือโรงแรม Raya Resort and Hotels
ค่ะ
และตอนนั้นเนี่ยตอนที่เราทำโรงแรมเนี่ยค่ะ ก็คือด้วยความตั้งใจที่เราอยากจะพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมต่อยอดงานหัตถศิลป์ของชุมชนเนี่ยค่ะเราก็เลยลงพื้นที่ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ลำพูน
ค่ะ
แม้กระทั่งขึ้นไปบนดอย ก็มีโอกาสได้ไปเจอกับ ชาวไทยภูเขาชนเผ่าต่างๆ
ค่ะ
เริ่มจากการตกแต่งโรงแรมก่อน ไม่ว่าจะเป็น
คือหาวัตถุดิบมาตกแต่งโรงแรม
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทอผ้าเรื่องของของจักสานเรื่องของเครื่องเขินคือเป็นพวกศิลปะ ที่มันพูดได้ว่ามันก็กำลังจะเลือนหายไปแล้ว
เนาะทุกวันนี้คนทำก็น้อยลงลูกหลานก็เริ่มไม่ค่อยอยากจะทำค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะตอนนั้นเนี่ยเราก็เห็นเลยว่าศิลปะเหล่านี้ค่ะมันจะต้องมีการสืบสานและต่อยอดไม่งั้นเนี่ยมันก็จะหายไป
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าโอเคเราทำ The Raya Curated Collection ละกันแล้วก็ทำให้มันเป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้นแล้วเราก็ใส่เรื่องของงานดีไซน์ให้มันร่วมสมัยมากขึ้นแต่ว่าเรายังใช้งานฝีมือแล้วก็เราได้แรงบันดาลใจมาจากศิลปินท้องถิ่นพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
อย่างพวกนี้ค่ะมันก็คือจะเห็นได้เลยว่าอันนี้ก็คือเป็นเสื้อของชาวเย้าเราไปเห็นเสื้อเก่า
ค่ะ
ของชาวเย้าแล้วเราก็มาทอนให้มันมินิมอลขึ้นแล้วเราก็เปลี่ยนสีให้มันเรียบง่ายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีเส้นอันนี้เป็นเส้น
ที่เขาใส่อยู่แล้วนะคือจริงๆแล้วมันก็เป็น
แบบ เขาใส่อยู่แล้วโอ้เหมือนเคยเห็นอยู่
สิ่ง ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็คือเอาพวกนี้มา adapt มันก็จะมีชนเผ่าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ มันดูมีความมินิมอลแล้วมันจับต้องได้มันเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้วยความที่ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยอาจจะแบบมีสไตล์แบบของเขาอาจจะไม่ได้ทันสมัยแบบเหมือนกับโอ้โหดูแล้ว modern อะไรอย่างนี้ยิ่งแบบว่าพอมีทางทีมรายาเข้าไปช่วยเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำให้เหมือนชุบชีวิตแบบว่า modernize มันขึ้นมาใหม่ทำให้คนสมัยใหม่เนี่ยเข้าถึงได้มากขึ้นแล้วก็จะได้สร้างมูลค่ามากขึ้นแล้วก็สืบสานนะคะภูมิปัญญาต่างๆเนี่ยให้อยู่ไปนานๆด้วยดีใจจังเลยอ่ะมันเป็น identity เป็นเอกลักษณ์ของชาติเราแล้วงานฝีมือคนไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ไปอันนี้ก็จะเป็นภาคเหนือ
ค่ะ
แล้วตรงด้านนี้ก็จะเป็นภาคใต้
อันนี้คือบาติกค่ะ
อ๋อนี่เป็นบา
ที่ทำที่ภาคใต้ของบ้านเราเลย
โอ้
ก็คือ
สวยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่เป็นผ้าบาติกของภาคใต้เรานะคะ
มันก็คือเป็นงานเขียนเทียนย้อมมือ
อ๋องานเขียนเทียนย้อมมือ
คือจริงๆแล้วเนี่ยค่ะงานบาติกเขียนเทียนเนี่ยมันพอเราไปเห็นกรรมวิธีจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่งานปริ้นเนอะการที่คือคนคนหนึ่งที่จะคอยเขาเรียกว่าลายปั๊มทองแดงอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือเขาจะปั๊มลายในผ้าผืนหนึ่งเนี่ยมันใช้กว่าจะปั๊มแล้วมันต้องใช้
กว่าจะปั๊มเสร็จ โห
ความละเอียดอ่อนมากในการปั๊มแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ปั๊มด้วยแล้วก็ไปต้มเสร็จแล้วก็มาย้อมแล้วก็คือขั้นตอนมันเยอะมากแล้วคือเสน่ห์ของเขาเนี่ยพี่คิดว่ามันอยู่ที่ความที่มันไม่เสมอ
เหมือนก็ชอบไปนะ
อันเนี้ย
มันคือเอกลักษณ์และมีชิ้นเดียวในโลก
จริงๆแล้วมันไม่เหมือนกัน
มีชิ้นเดียวในโลกจริงๆไม่เหมือนกันนี่คืองานฝีมืออะ
ค่ะ
ว้าว
อยากจะขอแนะนำดีไซเนอร์คนเก่งค่ะ
โอ้ย สวัสดีค่ะ
คุณพึ่งระพีพานเป็นดีไซเนอร์ที่อยู่เบื้องหลัง Product ทั้งหลายที่คุณแหวนเห็นอยู่ตรงนี้
ที่แหวนใส่อยู่ตอนนี้ด้วยนะคะนี่คือ
ใช่เป็นงานทอมือนะคะ
ว้าว
ของอันนี้ก็คือปากากยอค่ะ
แอบถามหน่อยดีกว่าในฐานะที่ก็เป็นบุคคลที่ได้ใกล้ชิดกับเหล่าชาวบ้านนะคะที่มีฝีมือต่างๆเนี่ยมีความประทับใจอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมเอ่ย
ได้ค่ะ โอ้โฮประทับใจเยอะมากเลยค่ะก็คือตอนนี้เราเหมือน develop งานไปด้วยกันนะคือเราพัฒนาสินค้าของเขาด้วยแล้วเขาก็
ค่ะ
พัฒนาสินค้าของตัวเองได้ด้วยโดยที่เขาได้
อืมใช่ค่ะ
inspiration มาจากเราอะไรเงี้ยว่าเออเฮ้ยงานไม่ปกติงาน
ค่ะ
ให้แนะนำ
เขาจะเป็นแบบ จะเป็นชุดกะเหรี่ยง
ค่ะ
ทั่วไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็จะโอเคเราเพิ่มลูกเล่นในการตัดต่อผ้าหรือว่าการปักเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปต่อยอดว่าเฮ้ยเออมันทำแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เหมือนเริ่มได้ไอเดียอะไรแบบนี้ถือให้ดู
ใช่ใช่เขาก็จะปักเพิ่มเติมอีกอะไรเงี้ย
ว้าว
คือจริงๆแล้วอย่างที่เพิ่งเล่าอะค่ะความประทับใจคือช่างที่ทำงานด้วยกันเนี่ยคือจริงๆเขาทำเกษตรกรรมเนาะทีนี้เนี่ยก็คือพอมันไม่ใช่
ทำนา
season ของการปลูกข้าวเนี่ยเขาก็จะมารวมตัวกันแล้วก็มาทอผ้าแล้วก็ลูกหลานก็มาช่วยด้วยคือทำให้เหมือนกับลูกหลานไม่ต้องออกไปหางานข้างนอก
ค่ะ
เข้ากรุงเทพเข้าเมืองเพื่อที่จะไปทำงานโรงงานแต่ว่ากลับเป็นว่าอยู่ที่บ้านสถาบันครอบครัวมันก็แข็งแรงขึ้นซึ่งพี่ว่าเนี้ยมันสำคัญกับเรื่องของอนาคตของชาติ
ค่ะ ค่ะ ว้าวสวยมาก
อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งค่ะที่เป็นพวกงานจิวเวลรี่มันก็
ของ ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นพวกเครื่องเงินเนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
ขออนุญาตด้วยเบานะเนี่ยนึกว่าจะหนัก
ทาง มันเป็นงานที่บ้านเรามีมาเก่าแก่นมนานพวกงานเคาะเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้ก็คืออย่างที่เราพยายามที่จะทำให้มันร่วมสมัยมากขึ้นแล้วก็ทำให้มันมินิมอลมากขึ้นในเรื่องของรูปแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการปนลูกปัดเก่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าว
อันนี้ก็คือที่เราวางอยู่ที่เชียงใหม่
เดี๋ยวดู มันจะคนละสไตล์กันนะคะ
อันเนี้ยก็คือประมาณคนละสไตล์ให้มันเข้ากับคอนเซปต์ของโรงแรม
อ๋อ เข้ากับคอนเซปต์อันนี้ก็จะอยู่ที่
ใช่อย่างนี้ก็ของแทมมารีนก็จะเป็นแบบสไตล์ ethnic หน่อย
อ๋อ จะ ethnic หน่อยจะดูแบบมีความแบบเหนือนิดนึงอันนี้ก็แบบทางใต้ก็จะมีแบบมี
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
มีพลอย
มุกมี pearl มี turquoise อะไรอย่างนี้ก็จะอยู่ที่ระยาวดีอันนี้ก็จะคือ
ค่ะ
Tamarind Village แล้วก็ระยา Heritage นะคะโอ้แต่ว่าอย่างนี้ใครที่อยากช็อปออนไลน์เนี่ยสามารถเข้าไปช็อปได้ยังไงบ้างคะ
Rare Heritage ค่ะ ก็คืออยู่ที่เว็บไซต์นะคะได้เลยที่ เว็บไซต์ therayacuratedcollection.com ก็ขอฝากร้านนะคะขอฝากร้าน
ค่ะ
Raya Curated Collection อันนี้น้องใหม่เลยนะคะอยู่ที่มีวนาบ้านสาทรอยู่ที่ถนนนราธิวาสซอย 7 มาจิบกาแฟ
ค่ะ
ของกาแฟมีวนา
นี่มีกาแฟด้วยที่นี
มีกาแฟมีวนาด้วยค่ะ
่
เวลาเปิดปิดของที่เนี่ยนะคะ ก็คือตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น
ทุกวันเลยไหมคะ
ทุกวันค่ะ
วันนี้ต้องโหขอบคุณคุณดาวและคุณพึ่งมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ก่อนกลับชิมกาแฟก่อนนะ
แบบ เดี๋ยวต้องชิมซะหน่อยแล้ววันนี้ว่าจะเลิศขนาดไหนค่ะ ต้องขอบคุณมากๆอีกครั้งนะคะคุณดาวกับคุณพึ่งขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ช่วงหน้าไปชิมกาแฟออร์แกนิกและทานขนมหวานอร่อยๆ พร้อมดื่มด่ำกับบรรยากาศที่รายล้อมด้วยธรรมชาติในใจกลางเมือง กับคาเฟ่ที่มาในคอนเซปต์รักป่า อีกสักครู่เดียวค่ะ โลชั่นมิสทีนสูตรสารสกัดชาหมัก
มรดกภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น หมูกระดาษกระปุกออมสิน งานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้าน ที่อยู่คู่กับชุมชนมานับร้อยปี หมูกระดาษตัวแทนของการอดออม สัญลักษณ์แห่งมงคล เสริมความมั่งคั่ง ได้ถูกสืบทอดมาอย่างยาวนาน เกิดการเรียนรู้ของดี วิถีชุมชน
ตอนนั้นชุมชนเราก็ยังไม่มีอะไรหรอกค่ะ เราก็อยากค้าอยากขาย แต่เราก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหน แล้วก็มีไทยเบฟเข้ามาพอดีเลย มาช่วยเรา ป้าได้เกิดวันนั้นนะคะ <laughs> หมูเราอะได้ออกมา เพราะว่ามีไทยเบฟเข้ามาช่วย
ไอเดียงานคราฟต์จากการสร้างสรรค์ของช่างฝีมือยุคโบราณ สู่งานศิลป์ร่วมสมัย สร้างความแปลกใหม่ สร้างรายได้กลับสู่คนในชุมชนอย่างยั่งยืน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณตาลนะคะ ผู้จัดการของร้านมีวนาคอฟฟี่บ้านสาทรแห่งนี้ ก่อนอื่นเลยขอถามถึงที่มามีวนาคอฟฟี่บ้านสาทรเนี่ยมีที่มายังไงบ้างคะ
คือมีวนาคอฟฟี่บ้านสาทรเนี่ยเราเป็นร้านสาขาที่2นะคะ เนื่องจากเราค่อนข้างประสบความสำเร็จจากการเปิดสาขาแรกเราได้รับการตอบรับจากลูกค้าค่อนข้างมากค่ะก็เลยเป็นที่มาที่เราจะมาหาบ้านหลังที่2เราสามารถต่อยอดในเชิงธุรกิจได้มากกว่านั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาว่าเรามาจับมือร่วมกับทางแบรนด์รายา Curated Collection
อ๋อ
เพราะว่าเรามี mindset เรื่องเดียวกัน ก็คือมีเป้าหมายทางธุรกิจที่เป็นเรื่อง
ค่ะ
sustainability เหมือนกัน
อ๋อ sustainability
คือมีวนาก็ทำงานกับเกษตรกร
ค่ะ
ที่ดูแลพัฒนาป่าต้นน้ำให้อุดมสมบูรณ์โดยการปลูกกาแฟใต้ร่มเงาป่าต้นน้ำแน่นอนเนาะอย่างที่เรารู้ก็คือป่าต้นน้ำจะโดนทำลายเราก็เลยมาตั้งโจทย์กันว่าแล้วจะมีพืชอะไรหรือมีอาชีพอะไรที่จะทำให้เขาอยู่ร่วมกับป่าได้
ค่ะ ค่ะ อา
ก็เลยเป็นที่มาของกาแฟ เพราะว่าถ้าปลูกกาแฟแทนพืชเชิงเดี่ยวอะค่ะข้อดีของกาแฟคือปลูกใต้ร่มเงาป่าได้เลยไม่ต้องตัดป่าเลย
อ๋อ ค่ะ อุ๊ยดีจัง
ยิ่งปลูกแซมไปในป่าเนี่ยยิ่งทำให้กาแฟมีคุณภาพ
ค่ะ อุ๊ยเลิศแน่เห็นไหม
ในขณะเดียวกันป่าก็จะต้องอุดมสมบูรณ์นะคะกาแฟถึงจะมีคุณภาพเพราะฉะนั้นนอกจากเกษตรกรจะปลูกกาแฟแล้วเขาก็ต้องปลูกพืชอื่นๆด้วยพวกไม้ยืนต้นหรือว่าไม้เศรษฐกิจช่วงที่ไม่ใช่ฤดูกาลกาแฟเขาก็เก็บ
ค่ะ
พืชผลไม้พวกนี้ขายแต่ว่าแค่นั้นก็ไม่พอมีวนาก็มาคิดโจทย์ว่าถ้าเขาใช้การทำการเกษตรแบบเดิมๆที่จะต้องพึ่งพาเคมีนอกจากตัวของเกษตรกรผู้ปลูกเองจะต้องปนเปื้อนสารเคมีในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ก็ปนเปื้อนสารเคมีด้วยเราก็เลยเอาความรู้เรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์
ค่ะ
การปลูกกาแฟแบบออร์แกนิกเข้าไปเสริมด้วยตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ
ถามนิดนึงถึงเรื่องของคอนเซปต์การตกแต่งเห็นแบบมีปูนมีคำพูดต่างๆมีแบบงานทอตรงนี้คอนเซปต์ร้านนี่เป็นยังไงคะที่นี่
มี ค่ะ คอนเซปต์ร้านก็คือเราอยากส่งเสริมเรื่องของ local wisdom ค่ะมีวนาก็ได้รับความช่วยเหลือจากทางรายาเนี่ยแหละค่ะเข้ามาช่วยตกแต่งว่าเอาพวกงานฝีมือต่างๆมาตกแต่งภายในร้านให้ได้บรรยากาศที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติแล้วก็สื่อสารเรื่องของวัฒนธรรมของไทยด้วยแต่ส่วน
ค่ะ ค่ะ
backdrop ด้านหลังอะค่ะ
ค่ะ
จริงๆที่นี่เรามีคอนเซปต์ที่เรามีธีมว่า Echo from the Forest ก็คือเป็นเสียงสะท้อนจากป่าต้นน้ำทีเนี้ยตรงข้อความข้างหลังที่คุณแหวนเห็นก็คือเป็นคำพูดของเกษตรกรเวลาที่เราถามเขาว่าตั้งแต่ทำงานกับมีวนามาเป็น10ปีเนี่ยถ้าพูดถึงมีวนาเขานึกถึงเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ว้าวนี่ก็เลยเป็นคำพูดที่เขานึกถึงขึ้นมา
ใช่ซึ่งถ้าเราอ่านเป็นคำๆก็จะมีความหมายในตัวเองหรือถ้าคุณแหวนลองอ่านเป็นประโยคก็จะเป็นประโยคที่บอกเล่าเรื่องราวได้อย่างเช่นบอกช่วยเหลือเกื้อกูลไว้ใจกลมเกลียวพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ อื
แต่ละคำมีความหมายแล้วก็ยังเป็นประโยคที่ทำให้คนอ่านนึกถึงว่าอ๋อการทำงานระหว่างมีวนากับเกษตรกรมีที่มาที่ไปมีวิธีการยังไง
ม ค่ะ ค่ะ งั้นให้แนะนำกาแฟที่นี่มาดีกว่าว่าที่นี่เนี่ยมีกาแฟอะไรที่เป็นกาแฟ signature บ้างคะ
ค่ะจริงๆมีวนาเนี่ยจะมีกาแฟที่เป็น blend ค่ะคือเราทำงานกับเกษตรกรทั้งหมด7หมู่บ้านเราจะทำเป็น
ค่ะ
blend ก็คือเป็นการเอาเมล็ดกาแฟจากหลากหลายหมู่บ้านนะคะ
ค่ะ
เอามาผสมแล้วก็ทำเป็น blend นี่ก็จะเป็น
ค่ะ
signature blend นะคะก็จะเป็นคั่วกลางค่ะแล้วนี้ก็จะเป็น
อา
superior blend ค่ะก็จะเป็นคั่วเข้มก็ปีนี้เป็นปีที่มีวนามีโอกาสเปิดร้านสาขาที่2เนาะเราก็อยากจะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มให้ลูกค้าก็เลยออกมาเป็น
นี่ อา ค่ะ
Single Origin Single Origin คือเป็นกาแฟที่เราเอามาจากหมู่บ้านเดียวเลย
อ๋อจากหมู่บ้านอันนี้คือเป็นผสมกันอันนี้นี่คือเป็นแบบจากหมู่บ้านหมู่บ้านเดียวเลย
ใช่อันนั้นผสมกัน ใช่ ก็วันนี้คุณแหวนมาแล้วก็ทางร้านอยากจะแนะนำเมนูพิเศษมีวนาวันนี้เรามี seasonal menu นี่ก็จะเป็นเมนูที่ชื่อว่า Apple Oat Milk มี inspiration มาจาก Apple Jack ซึ่งเป็นเมนูอาหารเช้าแบบง่ายๆแต่ว่าได้สุขภาพด้วย
อืม ค่ะ
เวลาดื่มก็จะมีแบบ
เลิศมาก
Apple ให้1 ชิ้น
มีแอปเปิลแล้วมีนี่แบบคอนเฟลก
มีคอนเฟลกประกอบใช่ค่ะ
น่าทานมากเลยและอันนี้เมนูกาแฟ
อันนี้จะเป็นกาแฟดริปที่ทำมาจากตัว Single Origin ค่ะ
และอันนี้ถามนิดนึงนี่คือกระป๋องอะไรคะ
เราเรียกว่าเป็นมีวนา Sparkling Coffee ค่ะ
ว้าว
ซึ่งแน่นอนทุกคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสมาที่ร้านทุกวัน
ค่ะ
เราก็เลยทำเป็น Sparkling Coffee ก็จะมี2รสชาติค่ะเป็น Original แล้วก็เป็นช็อกโกแลต ค่ะ
ดิฉันต้องเอาวันนี้ อย่างนี้เนี่ยใครที่อยากจะมาที่ร้านเนี่ยจะมาได้ช่วงเวลาไหนวันไหนบ้างคะ
ค่ะมีวนาคอฟฟี่บ้านสาทรเปิดทุกวันนะคะ แล้วก็เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นใช่ค่ะ
น่าทานทุกเมนูเลยนะคะ เดี๋ยวแหวนต้องขออนุญาตขอตัวไปชิมก่อนนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณตาลมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถึงเวลาได้ชิมแล้วค่ะคุณผู้ชม
อร่อยมาก อันนี้ดีมากนะคะ มีแค่เดือนนี้เท่านั้น นมโอ๊ตผสมกาแฟ แล้วมีคอนเฟลกนิดๆด้วย อุ้ยชอบ มีความเป็นกลิ่นกาแฟ แล้วก็แบบมีความ sparkling นิดๆ อันนี้นี่คือว่าถ้าระหว่างวันอย่างเงี้ยพกไปเป็นกระป๋องแบบนี้แช่ไว้ในตู้เย็นที่ออฟฟิศอะไรอย่างงี้นะคะ เปิดมาดื่มนี่คือแบบ fresh เลย คือเป็นกาแฟได้ด้วยกลิ่นด้วยอะไรมันทำให้เราแบบตื่นอยู่แล้ว แล้วใส่ความเป็น sparkling เข้าไปอีกคือแบบ เลิศมาก อร่อยมาก น้ำฝรั่งสดชื่นมาก แล้วเป็นแบบฝรั่งกับเกลือชมพูผสมกันแล้วแบบว่า มันจะนัวมากมีความหวานเปรี้ยวนิดๆเค็มหน่อยๆนะคะ สดชื่นมาก นี่กาแฟจากหมู่บ้านคุณลาว หอมมาก หอมละมุนละมุน ดื่มเบาๆยามบ่ายนะคะ รู้สึกแบบ กลิ่นมันแบบอโรมามันดีมาก แล้วก็ไม่เข้มจนเกินไปด้วย และที่นี่ก็ยังมีขนมอร่อยๆด้วยนะคะ นี่เป็นแค่ 2 เมนูเท่านั้นจริงๆ แล้วยังมีอีกหลายเมนูเลย ขออนุญาตชิมอันนี้ก่อนเลยละกัน เค้กมะตูม ของโปรดแหวนเลย อร่อย เนื้อนุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบกัดไปนี่แบบมีชิ้นมะตูมอยู่ในเนื้ออย่างนี้เลย อร่อยมาก แต่ที่สำคัญเนี่ยคือออร์แกนิก แล้วก็รักธรรมชาติรักผืนป่าไทยด้วยนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างงดงามกับโครงการประมูลกล้องถ่ายภาพชุดพิเศษไลการุ่น M10P Limited Edition เฉลิมพระเกียรติเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 เพื่อ 22 องค์กรการกุศล เมื่อค่ำคืนวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมา และทำยอดรายได้จากการประมูลไปถึง 214 ล้านบาทการประมูลครั้งนี้จัดขึ้นณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์และดำเนินการโดยสถาบันการประมูลคริสตี้สประเทศไทย โดยคุณบัญชลีเพ็ญชาติทำหน้าที่ในการดำเนินการประมูล ด้านนายฐาปนสิริวัฒนภักดี ประธานกรรมการอำนวยการจัดงาน กล่าวเปิดงานในการประมูลครั้งนี้ บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน มุ่งมั่นร่วมเทิดพระเกียรติ และร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสมหามงคลนี้ ด้วยการจัดสร้างกล้องถ่ายภาพไลการุ่น M10P Limited Edition เฉลิมพระเกียรติเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ขึ้น เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความจงรักภักดี และด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ โดยได้จัดทำกล้องถ่ายภาพเป็น 2 รูปแบบ ได้แก่ชุดสีเหลืองจำนวน 10 ชุด และชุดสีเขียวจำนวน 20 ชุด เพื่อนำกล้อง 6 ชุด ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ส่วนที่เหลือ 1 ชุด จะนำมาเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และอีก1ชุดจะมอบให้กับพิพิธภัณฑ์ไลกาที่ประเทศเยอรมนี ช่วงหน้าไปพบกับดีว่าตัวแม่ของเมืองไทย อย่างพี่เจนนิเฟอร์คิม ที่จะมาแนะนำเคล็ดลับในการดูแลผิว อดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
นี่นางน่าจะมาแล้วนะ คุณพี่คิมมาอ้าวมาแล้ว
ว้ายสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยคุณพี่เป็นยังไงบ้างตอนนี้ งานแน่นมาก คือคุณพี่ร้องเพลงเล่นละครทำรายการ รายการทีวี รายการ YouTube ทำทุกอย่าง
คือจริงๆก่อนหน้าจะมาทำพวกเนี้ยร้องเพลงทุกวันก่อนที่จะมีสภาพหน้าดีอย่างเงี้ย
อ๋อ
55แล้วนะปีนี้
อะไรนะ พี่พูดจริงเหรอ
55เนี่ยบอกว่าแก่มันต้องแก่เพราะเราร้องเพลงทุกคืนแต่งหน้าทุกวัน
เรื่องกีฬาร้องเพลง
สิ่งต่างๆมันต้องมาตามวัย55เนี่ยมันต้องมาตีนกา ใต้ตาริ้วรอยใต้ตาและอีตรงเนี้ยบาร์โค้ดมันจะริ้ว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 และอีร่องน้ำหมากนี่คือที่สำคัญพอผิวคนจีนมันจะเห็นชัดมาก
จริงเหรอ
จนไปเจอเพื่อนคนหนึ่งหน้านางแบบเต่งเต่งใสๆแล้วบอกเฮ้ยพี่อ้วนขึ้นเหรอทั้งบอกว่าไม่ได้อ้วนขึ้นไม่ได้อ้วนขึ้นใช้อะไรบอกมาเลย ใช้ครีมกระปุกแดงๆอ่ะไตลาไตลาไตลาที่นีโน่เป็นพรีเซนเตอร์พี่บอกฉันว่าฉันเคยได้ยินไปหามาเลยค่ะนี่ค่ะ
อ่า จัดเลยทันที
จัดมาเลยค่ะนี่ค่ะไตลาจีน่ากระปุกแดงนี้นะคะนี่ดูเนื้อเซรั่มเข้มข้นไม่เหนียวซึมง่ายเห็นเลยรู้ทันทีว่านี่คือของดีแล้วช่วงแรกที่ใช้นะไอ้ที่เขาบอกว่า
ไม่ไหล
หน้านุ่มชุ่มชื้น
มันขึ้นเลยไหมพี่
ช่วงแรกที่ใช้เนี่ยไอ้หน้านุ่มชุ่มชื้นเนี่ย เฮ้ย
มันขึ้นเลย
มันขึ้นเลยแต่ถามว่าฉันไปทำอะไรอยู่ทำไมฉันเพิ่ง
จริงป่ะ เพิ่งมาเจอ
มาเจอเพิ่งมาใช้เพราะนิสัยของเราอะเราไม่เชื่อการขายของในทีวีเรารู้สึกว่า
มันจะมีความแบบ
เฮ้ย มีคนแบบจ้างกันมาไม่ได้ใช้จริงหรอกแต่ความคิดมันเปลี่ยนไปเลยพอเวลาที่ใช้ตัวนี้แล้วมันดีจริงๆนี่ความคิด
ค่ะ
พี่เปลี่ยนไปเลยนะ พอใช้มาสักระยะหนึ่งนะ
ค่ะ
ไอ้ริ้วรอยแบบใต้ตาตีนกาหน้าผากร่องน้ำหมากต่างๆเนี่ย มันแลดูเบาลงแล้วหน้ามันก็ใสขึ้นที่สำคัญคือเราไม่แพ้
อันนี้ดีมาก
หน้าใสแล้วเราไม่แพ้ด้วยโปรที่เอามาให้วันนี้นะคะคุณผู้ชมคะไม่มีใครเคยให้หรอกนะคะ
ยังไงยังไง บอกมา
ฉันคนเดียวเท่านั้นที่จะให้โปรแบบนี้ได้พี่กล้าพูดเลยนะแหวน
ว่า
ว่าในขบวนพรีเซนเตอร์ของไตรลาจีน่าพี่คือคนที่ให้โปรที่ดีที่สุด
จริงหรือเปล่า
จริงเงินไม่มีเงินเดือนยังไม่ออกนะคะไม่ใช่ปัญหาไม่ต้องคิดเยอะค่ะ เรื่องสำคัญคุณต้องโทรมาจองตรงนี้ให้ได้ก่อนเพราะถ้าไม่โทรมาจองวันนี้อย่าหวังนะคะว่าจะได้ของดีๆโปรดีๆแบบนี้อีกค่ะวันนี้นะคะโทรมาที่1577แหวนโทรมาที่1577นะคะหรือ Line @ไตรลาจีน่า วันนี้แม่ให้300สายค่ะ
300 สาย
นี่ค่ะคุณ
ปรบมือ
2กระปุกใหญ่แถม3กระปุกเล็กขนาดพกพายังไม่พอนะคะแถมโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวอีกรวมทั้งหมดนะคะ6ชิ้นปกติเนี่ย
ว้าว
9,800 บาทวันนี้คุณจ่ายแค่ 2,990 บาทเองใช้ได้นานตั้ง3เดือนแล้วตกวันละแค่35 บาทเองค่ะ
ตกวันละ 35 บาทเราได้หน้าข่นาดนี
ใช ใช้่แล้วแหวน
โอ้โห
พี่เนี่ยนะถ้าของไม่อร่อยพี่ไม่กิน
นี
ไม่ดีของไม่ดีไม่ใช้ไม่ต้องมาพูดให้เสียชื่อการเป็นนักร้องเพราะร้องเพลงพี่ได้ตังค์เยอะกว่าอยู่แล้ว
่ อ่ะจริง
ฉันจะเอาอะไรมาแลก
ใช่แล้วคุณพี่ร้องทุกคืนนะคะคิวแน่นมาก
ใช่ค่ะคุณคะลองเถอะค่ะลองก่อนเลยนะแล้วจะรู้ว่ามันดีจริงนะคะและโลชั่นน้ำหอมหลอดนี้นะคะเป็นหัวน้ำหอมจากต่างประเทศราคาหลอดละ 1,000 บาทนะคะคุณแต่เฉพาะวันนี้นะคะขอแค่โทรมาจองให้ทันตอนนี้นะคะแม่ให้โลชั่นน้ำหอมนะคะไปเลยฟรีๆในเซ็ต1หลอดค่ะ
นี
ทวนกันอีกทีแล้วว่าคุณจะได้อะไร
่ ทวนหน่อยทวนหน่อยติดต่อยังไง
ค่ะนี่
ค่ะ
โทรมาที่1577ค่ะ1577หรือ Line @ไตรลาจีน่านะคะวันนี้ให้300สายค่ะซื้อ1กระปุกใหญ่แถมอีก1กระปุกใหญ่แถมขนาดพกพาอีก3กระปุกเล็กนะคะและแถมโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวอีก6ชิ้นนี่ 9,800 บาทจ่ายเพียงแค่ 2,990 บาทใช้ได้นาน3เดือนตกวันละแค่35 บาทเท่านั้นค่ะ
35 บาทเท่านั้นอุ้ยพี่คิม300 สายใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยแต่ตอนนี้มันไม่พอแล้วว่าขอเพิ่มได้ไหมพี่คิมเป็นตัวแม่แห่งพรีเซนเตอร์ไตรลาจีน่าเพราะฉะนั้นต้องให้เยอะกว่านี้
หน้าใหญ่อยู่แล้วพี่หน้าใหญ่อยู่แล้วพี่ให้อีกเลย
เท่าไหร่
5นาทีไม่จำกัดสายค่ะ5นาทีไม่จำกัดสายนะคะกดมาเลยตอนนี้ที่1577ค่ะ1577หรือ Line @ไตรลาจีน่านะคะ5นาทีไม่จำกัดสายคุณจะได้1กระปุกใหญ่แถมอีก1กระปุกใหญ่ขนาดพกพาอีก3เป็นเซรั่มล้วนๆ5ชิ้นยังไม่พอค่ะแถมโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวอีก1ชิ้นรวมแล้ว6ชิ้นนี่ปกติ 9,800 บาทวันนี้จ่ายแค่ 2,990 บาทใช้ได้นานตั้ง3เดือนตกวันละ35 บาทไม่ใช่เจนนิเฟอร์คิมใช้คนเดียวนะคะคุณพี่หมูดีหลก66แล้วนะคะปานธนพรเชฟป้อมปุ้ยพิมลวันนีโน่แซมยุรนันท์
นี่หมดวงการแล้วนะ
พรีเซนเตอร์ของไตรลาจีน่าใช้จริงทุกคนถ้าไม่อย่างนั้นเราจะออกมาพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
นี
หลายคน่บอกว่าแม่ของสวยๆงามๆทำไมไม่เอาคนสวยๆมาพูด
เฮ้ย
ฉันไม่ได้ใช่
พูดอย่างนี้ได้ยังไง นี่
ฉันไม่ได้มาขาย่ความงาม
ตัวแม
ฉันขายความจริงความจริงที่ว่าความงามคุณซื้อได้ถ้าคุณซื้อไตรลาจีน่า
นี่ ชอบแบบความงามคุณซื้อได้ถ้าคุณซื้อตราลาจิน่านะคะ
ใช่ เหลือไม่น่าจะถึง 3นาทีสุดท้ายแล้วนะคะคุณจะได้โปรนี้
เฮ้ยเหลือ 3 นาทีสุดท้ายแต่ตอนนี้คือ Unlimited โทรเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องโทรให้ติดนะคะหรือว่าไลน์เข้ามาภายใน
ภายใน 5 นาที
5 นาทีนี้ 5 นาทีเท่านั้นต้องยกมือถือแล้วก็กดเดี๋ยวนี้เลย
ใช่ รีบเลยนะคะกดมาที่1577ค่ะ1577หรือ Line @ไตรลาจีน่านะคะซื้อ1กระปุกใหญ่แถม1กระปุกใหญ่แถมขนาดพกพาอีก3กระปุกนะคะรวมเป็นเซรั่ม5ชิ้นและไม่พอแถมโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวอีก1นะคะ6ชิ้นนี้ 9,800 บาทไม่ต้องจ่ายจ่ายแค่ 2,990 บาทใช้วันละแค่35 บาทนานไปตั้ง3เดือนนะคะคุณส่งฟรีรูดบัตรได้โทรไปจองไว้ก่อนนะคะเงินมีตอนไหนค่อยจ่ายตอนนั้นของถึงมือแล้วค่อยจ่ายนะคะรีบกดมาเอาสิทธิ์ไว้ก่อนที่1577เชื่อแม่ว่าโปรดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะต้องเจนนิเฟอร์คิมคนเดียวที่จะมาให้จองจองจองที่1577ต้องจองแล้วค่ะ
นี่ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่คิมมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องมารายการน้องบ่อยๆเอาโปรเลิศๆแบบนี้มาอีกนะคะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการว้าวแหวนแล้วนะคะต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆแล้วก็อาหารที่อร่อยมากของร้าน Tipsy Tuesday นะคะอยู่ที่พิมาน 49 เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้ายันเที่ยงคืนคุณพี่วันนี้แหวนและพี่คิมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในรายการว้าวแหวนเสาร์หน้าวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.